ครับ สวัสดีครับ วันนี้ ชวนมาเที่ยว IKEA ในสิงคโปร์ครับ จะ เห็นถึง ความแตกต่างหรือไม่ระหว่าง IKEA ของประเทศไทยกับ IKEA ของสิงคโปร์ครับ เนื่องจากว่า IKEA เนี่ยมี หลายประเทศมากๆนะครับ แต่ที่สิงคโปร์เนี่ยเขาก็จะ จัด เป็นตึกที่อยู่นอกเมืองก็คล้ายๆกับประเทศไทยครับ ที่เรามีที่บางใหญ่บางนา เอาตั้งแต่กลิ่นเข้ามาเนี่ยเหมือนกันเลย เหมือนกับแบบเป็นกลิ่นเฟอร์นิเจอร์ของเขาครับ เดี๋ยวเราไปดูราคาว่า ราคาที่นี่ ถูกกว่าที่ประเทศไทยหรือไม่ เนื่องจากว่า สินค้าเนี่ยเป็นสินค้าที่ นำเข้าจากต่างประเทศทั้งหมดนะครับ แต่ว่า มาดูว่าราคาอาจจะมีความแตกต่างกันในเรื่องของ ภาษีหรือเปล่า การจัด จัดเหมือนกันฮะ แต่ที่นี่ส่วนใหญ่เขาจะ จัดเฟอร์นิเจอร์เป็นลักษณะที่เป็นห้องเล็กๆ เหมือนเป็นคอนโดมิเนียมมาดูอย่าง ห้องลูกอย่างเงี้ยครับ เป็นมุมเล็กๆ ผมว่าใครที่มาก็น่าจะเป็น ไอเดียที่สามารถไปแต่งห้องในกรณีที่ท่านอยู่คอนโดมิเนียม เหมือนผมเนี้ย เลี้ยงลูกอยู่ที่คอนโด เราก็อาจจะดูเฟอร์นิเจอร์ ว่าจะใช้ตัวไหนวางอย่างไร ผมว่า มาดูได้ที่ประเทศไทยก็มีนะครับ แต่ว่าที่นี่เนี่ยลักษณะการแต่งบ้านเขาจะเป็นลักษณะ เหมือนกับ เป็นห้องเป็นคอนโด เพราะว่าเนื่องจากสิงคโปร์ ส่วนใหญ่จะอยู่แบบ ที่เป็นอพาร์ตเมนต์หรือเป็นตึกที่เป็นคอนโดมิเนียมครับ ลักษณะห้องจะแคบๆแบบนี้ครับ ก็ดูเป็นไอเดียได้ครับ เขาก็จัดไว้หลายแบบ แล้วเขาก็บอกต้นทุนด้วย อย่างเนี้ย สองหมื่นห้าพัน เราคูณด้วย ยี่สิบหก นะครับ ผมว่าทุก product มีขายที่ไทยหมด เราก็เลือกดูได้ครับ เนี่ยครับ ลักษณะของแปลนห้อง ห้าสิบเจ็ด ตารางเมตร คล้ายๆอย่างกับสองห้องนอนในประเทศไทยครับ เขาก็แต่งเหมือนเป็นห้องนั่งเล่น ไซส์จะเล็กๆ เหมือนกับที่ไทยอะครับ เขา ถ้าถ้าเป็นแบบ ลักษณะที่เป็นการจัดแบบห้องแบบนี้ในไทยไม่ค่อยมีเท่าไหร่นักนะครับ ที่สิงคโปร์มีเยอะกว่า ก็มาเที่ยวได้นะครับ ตอนแรกว่า จะนึกว่าไม่สามารถ แบบ เป็นสถานที่ที่อยู่ใน list มาเที่ยว ก็คงไม่มีอะไร แต่สำหรับใครที่กำลังแต่งบ้าน ก็ลองดูครับ ส่วนการขายของอื่นๆ ราคาพอๆกัน อย่างประเทศไทยอันเนี้ย ผมจำได้ สามพันเก้าร้อย อันนี้ก็ ตก ประมาณกันเลย ถูกกว่าหน่อย ก็ประมาณกันแหละครับ ราคา ใกล้เคียงกันมาก เขาก็จะขายพวก เฟอร์นิเจอร์ที่ หลากหลายรูปแบบ ซึ่งที่ไทยมี ที่นี่ก็มี ที่นี่มี ที่ไทยก็มีครับ ที่สิงคโปร์รู้สึกว่ามีสาขาเดียว ที่ไทยเรามีที่บางใหญ่กับบางนา ผมว่าจะดีก็คือการมาดูการแต่งห้องอะครับ เขาจะมีแบบว่าแต่งห้อง การเลือกจัดวางเฟอร์นิเจอร์ของใช้ ค่อนข้าง ค่อนข้าง จัดเป็นห้องเล็กๆอยู่เยอะมากครับ เขาจะจัดเกือบทุกจุดเลยครับ ประเทศไทยเหมือนจะมีโซนที่เป็นห้อง แค่นั้น แต่ที่นี่นี่ เกือบ ทุกจุด ที่มีเฟอร์นิเจอร์ก็จะมี ห้องแต่งให้ชมครับ มีหลากหลายรูปแบบมากๆ นี่ก็เป็นห้องเล็กๆ เป็น small space to smart space เขาก็เข้าใจ นี่เจ้าหน้าที่ดูแลความสะอาด นี่ก็จะเป็นห้องเล็กมาก อันนี้เล็กมาก สำหรับ พื้นที่ในสิงคโปร์มั้งครับ ก็จะมีโต๊ะทำงานโซฟาที่เป็นโซฟาที่ปรับนอนได้ มีแค่นี้ฮะ นี่น่าจะเล็กกว่า ยี่สิบ ตารางเมตร หรือ ยี่สิบ ตารางเมตร น่าจะเล็กกว่านะครับ เพราะไม่มีอะไรเลย มีแค่นี้จริงๆ แล้วเขาก็จะมีการโชว์เฟอร์นิเจอร์ ไปอีกเรื่อยๆ ก็เป็นการ จัด ให้ลูกค้าเนี่ยได้เห็น ว่า มีเฟอร์นิเจอร์ใช้ยังไง จะวางยังไง เจอห้องอีกแล้วครับ ข้างหน้านี้ก็จะเป็น อีกหนึ่งตัวอย่าง อ๋อ นี่ไม่ใช่ นี่เจ้าหน้าที่ นี่นี่นี่ห้องครับ เขาก็จะโชว์แปลน ว่าถ้าห้องเป็นแบบนี้ เราจะจัดยังไง นี่ living room kitchen room นี่ใหญ่มาก อันนี้ ห้องนอน เราก็ทำได้ดีนะครับ คือเขาจะ วางเฟอร์นิเจอร์พร้อมกับห้องตัวอย่าง อยู่ตลอดเลยครับ ใครที่ กำลังแต่งบ้าน กำลังแต่งคอนโดดีกว่าครับ แต่งบ้านผมว่าดูที่ไทย แต่ถ้าแต่งคอนโดเนี่ย มาเที่ยวที่นี่ ก็น่าจะได้ไอเดียในการแต่งอยู่ครับ เพราะเขามีโซนในการ แต่งเป็น พื้นที่ตัวอย่างเยอะมากครับ นี่คือโซนห้องครัวครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ